นี่นะคะ พวกผักต่างๆ เอ่อ ทุกชนิดนะคะ ที่มีอยู่ที่เราปลูกเอาไว้ เป็นพืชผักสวนครัวข้างๆบ้านนะคะ เราก็จะรดด้วย ปุ๋ยสูตรนี้แหละค่ะ ก็คือ เอ่อ นมและไข่นี่นะคะ เราก็จะใช้ปุ๋ยสูตรนี้รดทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ ในนี้ก็จะมี เอ่อ มีนมหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ไข่หนึ่งฟองนะคะ เราก็จะผสมให้เขาเข้ากันนะคะ เราก็จะใส่ เกลือไปนิดนึงค่ะ เกลือก็ จะประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ เราเราก็จะผสมน้ำ อันนี้ก็จะประมาณแปดลิตรนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเทรวมกันอย่างนี้นะคะ ลงไปแล้วเราก็จะคนๆรวมกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็น เป็น เป็นปุ๋ยที่ เอ่อ ทำให้ต้นตะไคร้เขาเจริญงอกงามดีนะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่ ใส่ได้ทุกผักเลยนะคะ จะเป็นผักกาดผักชีใบแมงลักหรือผัก สลัดอะไรผักที่เราปลูกเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยที่เราทำเองขึ้นมาเนี่ย รดได้ทุกอย่างเลยค่ะ จะทำให้ผักเราเจริญเติบโตแล้วก็มีใบสีเขียวสวยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีใบสีเขียวสวยทุกอย่างเลยนะคะ ใบตะไคร้ ใบแมงลัก แล้วก็พวกผักสลัดใบ เอ่อ พืชผักสวนครัวเราทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัก รดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ รดได้ทั้งใบทั้งต้นเลยนะคะ เราก็จะรดเข้าไปแบบนี้ ตะไคร้เขาจะชอบมากค่ะ เขาก็จะเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเทไปอย่างนี้นะคะ เทใส่ตรงกระถางในกระถางที่เราปลูกเขานะคะ ตะไคร้กำลังออกใบออก ต้น ออกลูกขึ้นมาเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ แตกใบสวยมาก ก็จะทำให้เขามีใบที่เขียวสวยนะคะ เจริญเติบโตนี่ใบยาวมากเลยนะคะ จะถึงหลังคากรีนเฮาส์ของเราอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ความเจริญเติบโตของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นกะเพรานะคะ กะเพราก็สูงมากแล้วค่ะ ใบยาวสวยมาก ใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะ แมงลักโหระพา แล้วก็จะรดเขา ทุกอย่างนะคะ ผักที่เราปลูกพืชผักสวนครัว อ้อมๆตามข้างบ้านนะคะ เราก็จะใส่ต้นไม้ใส่ได้ทุกอย่างค่ะ ต้นดอกไม้ต้นอะไรใส่ได้ทุกอย่างนะคะ นี่จะเป็นต้นแมงลักนะคะ นี่ค่ะ ปลูกเอาไว้ใช้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นกะเพราค่ะ นี่ค่ะกะเพรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรา ของพันธุ์ที่นี่นะคะ ใบเขาก็จะแตกต่างจากกะเพราไทยเรานะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีใบเงาสวยนะคะ เจริญเติบโตได้เต็มที่ อันนี้จะเป็นกะเพราแดงบ้านเรานะคะ ใบกะเพรากะเพราแดงค่ะ ของพันธุ์บ้านเรานะคะ พันธุ์ไทยเรานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโหระพาค่ะ นี่ค่ะ ใบใหญ่สวยมากนะคะ โหระพานะคะ ก็จะเป็นเมล็ดของพันธุ์ไทยเราค่ะ แต่เราก็มาปลูกได้ใบได้เป็นใบใหญ่สวยเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นแมงลักนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ก็ กำลังออกดอกค่ะ เราก็จะเก็บรับประทานไปแล้ว อันนี้ที่เขาออกมาก็จะเป็นที่เราเด็ดยอดเข้าไปนะคะ เขาก็จะแตกเป็นพุ่มออกมานะคะนี่ค่ะ เราก็จะเด็ด เด็ดไปทำอาหารเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะแตกพุ่มออกมานะคะนี่ค่ะ กระถางนี้ก็จะเป็นโหระพาค่ะ แต่ใบ อีกพันหนึ่งใบเขาจะเล็กหน่อยนะคะ จะหอมมากพันนี้ พันนี้จะต้นเล็กใบเล็กแต่หอมนะคะนี่ค่ะ เราก็จะเด็ดตัดเข้าไปทำกับข้าวเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะแตกพุ่มออกมานะคะนี่ค่ะ ผักทุกชนิดเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ก็ใช้แต่ปุ๋ยนมและไข่เนี่ยค่ะรดนะคะ นี่ก็เป็นแมงลักค่ะ ปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นผักชี ผักชีไทยกำลังออกสวยเลยค่ะ นี่จะเป็นรุ่นที่สองนะคะ ที่เราปลูกรุ่นแรกเราเก็บไปรับประทานหมดแล้วนะคะ เก็บรากเข้าปัก เอ่อเข้าช่องแข็งช่องแช่ฟรีซไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นรุ่นที่สองที่เราปลูกขึ้นมานะคะกำลังแตกใบสวยเลยค่ะ ใบมันเงานะคะ นี่ก็จะเป็นผักกาดนะคะ จะเป็นผักกาดหินผักกาดเขียวปีนะคะ นี่ค่ะ ที่เราไว้ทานกับ เป็นผักสดทานกับน้ำพริกนะคะ หรือไม่ก็ใช้ เอ่อบ้านเราจะปลูกเป็นต้นใหญ่ๆแล้วก็ใช้เป็นผักดองนะคะ นี่ค่ะ แต่เราก็ปลูกเล็กๆน้อยๆค่ะพื้นที่ไม่เยอะนะคะ ก็ปลูกไว้รับประทานเล็กๆน้อยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นใบคลื่นช่ายนะคะ ใบตั้งโอนะคะ พันธุ์ของไทยเรานี่ค่ะกำลังออกยอดสวยค่ะ แตกใบอ่อนสวยเลยค่ะ นี่ก็เป็นฟักทองนะคะ ฟักทองกำลังออกลูกค่ะ ก็มีหลายลูกแล้วนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นลูกใหญ่แล้วค่ะ นี่เราตัดใบออกนะคะ ตัดใบที่อยู่เขาอยู่ด้านล่างๆออก เพื่อที่จะให้เขามีความโปร่งลม เข้าได้ถึงนะคะ ไม่ให้เขาเอ่อแออัด เดี๋ยวเขาจะใบเขาจะบังลม แล้วก็ทำให้ต้นฟักทองเราไม่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีหลายลูกอยู่นะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ลูกหนึ่งแล้วก็ กำลังขึ้นลูกอีกลูกหนึ่ง ยอดออกเลื้อยออกมาสนามหญ้าเราแล้ว นี่ค่ะ ก็จะมีลูกเล็กๆกำลังออกนะคะ นี่ กำลังออกลูกนะคะ นี่ค่ะ กำลังออกลูกเต็มเลยนะคะ นี่ นี่ก็จะมีอีกลูกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็กำลังออกลูกเล็กๆเต็มเลยค่ะ ก็จะถึงแบบเอ่อกำหนดเวลาของเขานะคะ ที่ฟักทองเขาจะต้องออกลูกให้เรานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ลูกสีเหลืองนะคะ พันธุ์สีเหลือง อ่ะนี่ค่ะกำลังออกลูกเล็กๆอีกนะคะ ลูกสีพันธุ์สีเหลืองนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นถั่วของเรานะคะ แล้วก็เป็นแปลงสะระแหน่นะคะ ก็ เก็บรับประทานเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มที่จะ ใบแก่แล้วค่ะ เราก็จะตัดยอดเขาให้เขาแตกยอดอ่อนออกมาใหม่นะคะ เพื่อที่เราจะได้เก็บรับประทานได้ตลอดทั้งหน้าร้อนนะคะ นี่ค่ะ ถั่วของเราก็เก็บไปทานทุกวันนะคะ เขาก็จะออก ออกฝักมาให้เราเขาเรียกฝักถั่วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็จะออกมาให้เราเก็บ โตให้เราเก็บทุกๆวันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะเก็บได้อีกแล้ว ฝักก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็จะเก็บ เก็บทุกวันค่ะ เก็บทานเล็กๆน้อยๆทุกวันนะคะ เป็นผักสด เก็บรับประทานทุกวันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกล้อมๆไว้ตามเอ่อแถวสนามหญ้าค่ะ ก็ดูแลกันไปคู่กัน คู่กันไปกับสนามหญ้าของเรานะคะ แต่ปีนี้ฝนไม่ค่อยตกค่ะ ขนาดหญ้ายังแห้งเลยค่ะเนี่ยค่ะ ดินแห้งมาก อันนี้เราเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ หญ้าแห้งฝนไม่ตกนะคะ นานมากแล้ว หลายอาทิตย์แล้วนะคะ ที่ฝนไม่ตกก็ไม่รู้ว่า จะตกวันไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกต้นผลไม้มั่งผักมั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นเบอร์รี่ที่เราใช้ต้มเป็นทำเป็นน้ำผลไม้นะคะ เพื่อที่เราจะไว้ดื่ม ในช่วงฤดู หนาวหรือว่าฤดูร้อนค่ะ ก็ดื่ม ชงกับ น้ำเย็นๆนะคะ ดื่มก็ชื่นใจค่ะ ก็จะมีรสอมเปรี้ยวอมหวานนะคะค่ะ เราก็จะเก็บไป ทำต้มเป็นน้ำผลไม้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกเอาไว้ล้อมๆบ้าน รอบๆบ้านนะคะ เดี๋ยวนกก็มากินหมดแล้วนี่ค่ะ ไม่ได้เอาตะข่ายมาคลุมไว้นะคะ ผักสลัดแปลงนี้ก็จะหมดแล้วค่ะ ก็ไม่ปลูกแล้วนะคะ ก็ จะ กินเท่าที่ยังมีอยู่นะคะ ไม่ปลูกแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศก็จะเริ่มหนาวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบสวยนะคะ ใบใหญ่สวยนะคะ ใบเขายังอ่อนตลอดเวลา ผักผักสลัดพันธุ์นี้จะใบอ่อน ถึงต้นเขาจะแก่ใบเขาก็จะยังอ่อนอยู่นะคะ ยังเก็บรับประทานได้ตลอดเวลานะคะ ค่ะ ปลูกไว้รอบๆบ้านนะคะ เป็นพวกพืชผักสวนครัว ดอกไม้นะคะ นี่ค่ะวันหยุดก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ อยู่ตาม เอ่อสวนข้างบ้านนะคะ ดูแลต้นผัก ต้น ดอกไม้นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลเนี่ย อันนี้จะเป็นแอปเปิลพันธุ์เขียวนะคะ ก็ยังไม่ ยังไม่แก่นะคะ ก็ยังยังอ่อนๆอยู่นะคะ ก็ประมาณอีก อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่เขา อยู่นานหน่อยนะคะ ก็คือเขาจะไม่แก่ง่ายค่ะ จะเป็นพันธุ์ที่ เอ่อแก่ช้านะคะ แอปเปิลเขียวนะคะ จะมีรสอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากค่ะ อยู่กับแปลงผักอยู่กับ สนามหญ้าบ้านเราเองนะคะก็ปลอดโควิดนะคะ เลี่ยง ไม่ไม่ไม่ไปรับเชื้อแล้วก็ ไม่เอ่อ ไม่เอาเชื้อไป แพร่กระจายให้ใครนะคะสำหรับ สำหรับเอ่อ ช่วงโควิดช่วงเชื้อโควิดระบาดก็พยายาม ดูแลตัวเองนะคะนี่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีพวกดอกไม้พันธุ์ต่างๆ ที่เริ่มบานนะคะเขาก็ทยอย ส่วนที่พันธุ์อื่นๆที่ร่วงโรยไปก็ร่วงโรยไปนะคะเราก็จะมีดอกไม้อีกพันธุ์ ที่ว่าเขาสามารถที่จะ ออกดอกได้ในช่วงฤดูนี้นะคะอันนี้ก็จะใกล้ฤดูใบไม้เหลืองใบไม้ ร่วงแล้วค่ะ เดือนหน้าก็จะเริ่มใบไม้ก็จะเริ่มมีสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นบานชื่นนะคะดอกบานชื่นบ้านเรานะคะ กำลังออกดอกสวยมากค่ะมีหลายสี ตรงนี้ก็จะมีสีชมพูสีส้มนะคะสี สีชมพูสีส้มแก่ส้มอ่อนนะคะ มีหลายสีค่ะ จะเป็นดอกบานชื่นนะคะสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะปลูกไว้เพื่อ ความสวยงามนะคะพักผ่อนหน้าบ้านก็จะมีดอกไม้ให้ชมนะคะนี่ค่ะ ดอกดาวเรืองบ้านเรานะคะ ก็จะมีดอกไม้ต่างๆพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้ดอก ลิลลี่พันธุ์ดอกใหญ่นะคะสี สีชมพูนะคะชมพูเข้มนะคะนี่ค่ะ อันนี้เขาจะบานทีหลัง ทีหลังจากสีอื่นๆนะคะ อันนี้สีนี้ก็จะเริ่ม เริ่มร่วงโรยแล้วนะคะสีส้มอ่อนสีส้มๆนะคะนี่ค่ะ ส่วนสีเหลืองสีชมพูอ่อนก็จะเริ่มร่วงโรยไปกับกาลเวลาแล้วนะคะ แต่ละพันธุ์เขาก็จะมีเวลาของเขานะคะ นี่ค่ะ ผลิบานก่อนก็ร่วงโรยก่อนนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าคนหรือดอกไม้นะคะนี่ค่ะสีเหลืองออกดอกนานแล้วก็จะเริ่มร่วงโรยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มนี่อันนี้สีแดง สีแดงอ่อนๆนะคะอันนี้เพิ่ง เพิ่งผลิบานนะคะ ก็จะยังมีความ มีเวลาอยู่อีกนะคะนี่ค่ะก็เพิ่งจะเริ่มผลิบานนะคะ นี่ค่ะ พักผ่อนไปในตัวนะคะอยู่ดูแล ต้นไม้ผักสวนครัวข้างบ้านนะคะ ใช้ชีวิตอย่าง ไม่ประมาทนะคะก็จะอยู่ได้โดยที่ เอ่อมีความสุขนะคะ นี่ค่ะ ส่วนแปลงนี้ก็พวกผักสลัด แล้วก็ถั่วลันเตาที่เราปลูกเอาไว้นะคะ สำหรับเด็ดยอดเข้าไปรับประทานนะคะก็ จะถอนทิ้งไป บางส่วนแล้วค่ะเพราะว่า ต้นเขาแก่เราตัดแล้วเขาก็ไม่แตกยอดออกมาแล้วนะคะก็เลยถอนรากเขาทิ้งไปแล้วนะคะแล้วก็จะปลูกผักชี ปลูกผักชีไทย ขึ้นมาใหม่นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะ ต้นเก่าเขาเราก็จะถอนออกทิ้งไปแล้วนะคะถอนเก็บราก ไปแช่ช่องฟรีซ แช่ช่องแข็งช่องแช่แข็งไว้แล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็จะปลูก ต้นใหม่ขึ้นมาแทนนะคะ ก็มีเวลาอีกประมาณสองเดือนนะคะที่เราจะ มีผัก เอ่อสวนครัวพืชผักสวนครัวเก็บรับประทาน หลังจากนั้นก็จะเป็นอากาศหนาวแล้วค่ะพืชผักเราก็จะไม่โตแล้วนะคะ เราก็จะ เก็บเอ่อพวกที่เขายังมีอยู่นะคะ เก็บรับประทานไปเรื่อยๆนะคะจน จนหมดช่วงฤดูร้อนนะคะ พอช่วงฤดูหนาวเราก็ ไม่มีผักที่จะรับประทานแล้วค่ะต้องซื้อ จากตลาดซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะนี่ค่ะ ใบขึ้นช่ายนะคะใบตังโอนะคะปลูกเอาไว้หลายจุดหลายที่ค่ะ นี่ค่ะก็ แบ่งเพื่อนๆด้วยค่ะ เราไปหาเพื่อนๆหรือไม่เพื่อนๆมาหาเราก็ได้เก็บผักรับประทานกันนะคะผักสดๆจากสวนก็เก็บรับประทานกันนะคะอร่อยอร่อยนะคะ ผักสดสวนเราเองนะคะนี่ค่ะ จะเป็นพวกต้นหอมนะคะ มีดอกไม้แจมด้วยค่ะเพื่อความสวยงามและความสดชื่นนะคะ นี่ค่ะ
P D F-nä niinku sähköpostiin.
Joo, joo.
Periaatteessa tämmönen vanhan ajan niinku paperimappu on.
Samanlainen, mutta se on mobiiliversio
Joo,
puhelimeen.
ei tää, ei, ei ole lähettäjä.
เราก็จะอยู่กันอย่างนี้นะคะ พักผ่อนอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็ นั่งชม ออดอกไม้ชมผักอยู่หน้าบ้านตัวเองนะคะ นี่ค่ะ พักผ่อนวันหยุดนะคะ
เดี๋ยวรดผักเก็บผักแล้วนะคะวันนี้เราจะไปบ้านเพื่อนกันค่ะจะไป หาเพื่อนที่อยู่พักอาศัยอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะไปมาหาสู่กันวันหยุดค่ะ เดี๋ยวรดผักเสร็จรดผักเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะนี่ค่ะ พวกผักต่างๆที่เรารดเขาด้วยนมด้วย ไข่นะคะเขาก็จะเจริญเติบโตแบบนี้นะคะนี่ค่ะ สวยงามมากเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้เพื่อนเขาไปเก็บผลไม้เอ่อบลูเบอรี่นะคะเราจะไป ทำกับข้าวกินกันนะคะแล้วก็ ก็พูดคุยกัน พักผ่อนวันหยุดนะคะพบปะหารือกันนะคะเดี๋ยวติดตามไปดูกันนะคะวิธีที่เอ่อเขาไปเก็บบลูเบอรี่มาแล้วเขามาทำความสะอาดเก็บลูก เล็กๆเสียๆออกนะคะก็จะเอาแต่ลูกดีๆเก็บไว้นะคะส่งให้ลูกค้าที่เขาซื้อนะคะเพราะว่าเพื่อนเขาไปเก็บมาขายค่ะ ถังสิบลิตรก็จะได้หลายบาทอยู่นะคะ ประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ ลูกบลูเบอรี่ป่านะคะเดี๋ยวไปติดตามดูกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลของบลูเบอรี่สุกนะคะ ก็เขาได้มาเยอะมากมากแบบเยอะมากหลายถังเลยค่ะนี่ค่ะหลายหลายลิตรเลยค่ะ กำลังช่วยเก็บใบที่มีใบติดออกมานะคะแล้วก็ พวกที่เม็ดที่ว่าไม่สวยนะคะเม็ดจะเป็นเม็ดเล็กเม็ดอ่อนแล้วก็ พวกขยะต่างๆที่ติดมาเวลาเราเก็บมานะคะ เราก็จะมานั่งเลือกทำความสะอาดกันที่บ้านอย่างนี้นะคะ กว่าจะได้ขายนะคะ ก็ ไม่ใช่ธรรมดานะคะนี่ค่ะ เราก็จะเลือกเก็บ ส่วนที่เป็นเม็ดไม่สวยนะคะ เม็ดเล็กๆ แล้วก็เม็ดเสียนะคะ ที่มีหนอนกินหรือไม่ก็พวกเม็ดที่ยังไม่สุกดีนะคะ เราก็จะเลือกออก เราจะเลือกเอาที่เม็ดเฉพาะที่เขาเม็ดเขาที่เขาดีๆจริง ๆนะคะ ส่งลูกค้านะคะ ก็เขามีออเดอร์เยอะนะคะ มีลูกค้าสั่งเยอะ เราก็จะเก็บมาแบบนี้แล้วก็จะมานั่งทำความสะอาดกันนะคะ เลือกที่สวยๆส่งลูกค้านะคะ คุณภาพต้องมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะเลือกเก็บแบบนี้นะคะ ก็มาเอ่อว่างๆก็จะมานัดเจอกันนะคะ ก็ทำอาหารทำกับข้าวกินกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเอ่อ
โอ้ยพ่วงโคกไม่มาเอาโซ่อยู่เนาะ
อาหารไทยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะโลกก็โลกก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะ เจ้าของบ้านสวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาบอกเขาดีว่าจากขอนแก่น
อันนี้ก็เป็น แรงงานต่างด้าวค่ะ
แรงกว่าพี่ฝน
จังหวัดไหนนะ
โคราชค่ะโนนสูง
จะมาจากโคราชนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเอ่ออีกคนหนึ่งที่ สวยนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่นะคะ แต่สวยนะคะ กำลังสับมะละกอค่ะ แล้วก็มีมีพี่สาวมาด้วยนะคะ วันนี้
นั่งดูค่ะนั่งดูให้กำลังใจ
ค่ะ
ไว้ดูนี่เนาะ
มีมีกำลังใจเยอะนะคะ วันนี้มาพากันเอ่อมาเยี่ยมเยียนกันนะคะ วันหยุดนะคะ ก็มาเก็บ
ได้ได้
ผลไม้
โอ้ยอยู่ใส่เนาะ
เพราะว่าหนูจะได้กิน
เก็บ
กะเพรา
ช่วยกันนะคะ ก็จะได้ทำงานไปด้วยแล้วก็รอรออาหาร <laughs> รอกับข้าวนะคะ
รอกับข้าวหมกไข่ปลาเอามาถ่ายคลิปก่อน
หมกไข่ปลานึ่งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้นี่ค่ะ มีผักมาด้วยนะคะ ผักจากสวนเราเองนะคะ นี่ค่ะ ก็มาเราก็จะเก็บผักติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะ มาฝากกันนะคะ แล้วก็มากินด้วยกันนะคะ นี่ค่ะความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราหาได้จากต่างแดนนะคะ
โอ้ย
มีเพื่อนมีญาติมีเอ่อรักกัน
กินเขาก็เลิกกัน
ดูแลกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเก็บอย่างนี้นะคะ
แล้วมีแม่ค้าส้มตำมาใช่ไหมวันนี้
ก็มีแม่ค้าฝีมือที่แบบว่ามาจาก เอ่อมาจากร้านใหญ่นะคะ จากอุดรนะคะ นี่ค่ะ
อันนี้ร้านอะไรนะร้านอุดรใช่ไหม
อุดร
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ก็วันหยุดนะคะ ก็จะมาพบปะเจอเจอกันทำอาหารกินด้วยกัน พูดคุยกันนะคะ
หนูเลยหุงเขา
มีทุกข์มีสุขก็
จะกินขนมจีนไหมหนู
เล่าสู่กันฟังนะคะ เราใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนก็ต้องมีเพื่อนนะคะ
โอ้
มีเพื่อนที่จะสามารถพูดคุยได้
ฮะ
แล้วก็พบปะกันได้นะคะ ก็จะ
ไม่จะกินเท่าไหร่
เอานั่นมาใส่
ช่วยไม่ให้เราเครียดนะคะ
ขนมจีนนะขนมจีนต้องถามคนงามบ่ล่ะ
นี่ค่ะเก็บเสร็จแล้วนะคะก็ทำความสะอาดเรียบร้อยก็จะเหลือแต่เม็ดบลูเบอรี่ที่
อ่ะ
ล้วนๆนะคะ สวยๆนะคะ นี่ค่ะเขาจะเป็นสีเอ่อสีบลูนะคะ ออกดำๆบลูๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ สะอาดแล้วก็
สามสิบแปดจุดเจ็ดแปด
สวยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีลูกค้ามารับนะคะ
ยอดเงินทุน เงินเดือนไปออกละ
ก็จะขายอยู่ที่ถังละสิบลิตรนะคะสิบลิตรก็ ถ้าเป็นปีนี้ผลไม้หายากหน่อยก็จะประมาณเจ็ดสิบยูโรนะคะ ก็จะตีเป็นเงินประมาณ ถังนี้ก็จะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ สิบลิตรนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้
นี่แถวมาเก็บมาแบนแล้วนี่
นี่ค่ะ
คือมาเป็นรุ่น
วันนี้เจ๊ปอง
<laughs> นี่นะคะ ฟักทองที่เราเก็บจากสวนเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อข้างในเขานะคะ ว้าว ขาวจั๊วะเลยค่ะ
มันว่าอีหยังตกใจ
เป็นแฟนเลยค่ะเป็นแฟน
เป็นเขายังอ่อนอยู่นะคะ ยังไม่แก่นะคะ นี่ค่ะ ฟักทองลูกแรกที่เราปลูกกันนะคะ
ลูกแรกของปีค่ะ
ลูกแรกของปีนะคะ ก็จะมีลูกต่อๆไปอยู่นะคะ แต่ว่าลูกนี้เป็นลูกแรกก็เลยจะเห่อกันหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เก็บมาจากสวนนะคะ ผักกาดน้อยนะคะ ผักกาดเขียวปีนะคะ แต่ว่าเราจะกินแบบเป็นต้นอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ผักสลัดจากสวนแล้วนะคะเอามากินกับส้มตำนะคะ
โอ้ยปัญหาที่นั่งตัวเอง
นี่ค่ะ ส้มตำนะคะ ส้มตำงานวัดค่ะ ชื่อเขานะคะ
มาจากโคราช
ชื่อส้มตำงานวัดนะคะ นี่ค่ะ
ฟองค่อยต้มหมดเลยนะ
นะ โอเค นี่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็มาปลูก
หน้าค่ะ เอ่อ เหมือน เหมือนจะตำแบบป่าๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นตำปลาร้า
อันนี้
ตำป่าๆนะคะ
มก
นี่ค่ะ
อันนี้ข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวนะคะ วันนี้มากินอาหารอีสานแท้ๆนะคะ
จะไม่ได้เลื่อนโต๊ะเบา
อร่อยมากๆค่ะนี่ค่ะ
เออเรียนโต๊ะไปยังสนะ
หอมมากค่ะนี่
อันนี้วาง
เบาป่ะพี่นี่
อันนี้จะเป็นไวน์บลูเบอร์รี่
เบาๆเด้อเนาะ
เดี๋ยวช่วยกัน
นะคะที่ทำเองนะคะนี่ค่ะ
ของใหญ่ก็เต็มได้ข้างล่าง
ขามันเออพอแล้วค่ะพอได้นั่ง
นี่ค่ะอันนี้
มันสิเข้าได้บ่ล่ะ
เป็นไวน์ที่เราทำเองนะคะ
ได้
เรียนหยัง
นี่เด้
เออ
อุ้ย
เข้ามาได้ยัง
ระวังนะ
นี่ล่ะแนวตักเขา
นี่ค่ะ เป็นไวน์บลูเบอร์รี่นะคะ
เจ้าของบ้านทำเองค่ะสุดยอด
เจ้าของ เจ้าของบ้านทำเองนะคะ ก็เอามาต้อนรับพวกเราเวลาพวกเรามารวมตัวกันนะคะ เขาก็จะมีไวน์ที่ทำจากบลูเบอร์รี่นะคะ ต้อนรับทุกครั้งที่มานะคะ ก็จะได้ดื่มกันอย่างชื่นใจนะคะ
เจ้าบ้านใจดีมากฉันปวดห้องเมียเลย
เจ้าของบ้านใจดีมากค่ะ ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็มีไวน์เสิร์ฟนะคะ เพราะว่าพวกเราก็จะ
อ่ะพี่
เอ่อ ว่างๆก็จะมารวมตัวกันนะคะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะ เป็นกับข้าวอีสานที่ชอบกันมากค่ะ
ไอ้กุ้งที่กินสดบ่
อะไรสด
ยัง ของฟักทอง
ไม่
เด้
อ๋องั้นของพี่ปองคนเดียวค่อยก็จะเอาถ้วยเหมือนกันเพราะว่าค่อยบ้า ค่อยจะตักข้าวกินอยู่
หลังจากที่ทำงานเสร็จนะคะ ก็จะมีอาหารว่างเสิร์ฟนะคะ
เบียร์หรือยังคะ
เป็นยำวุ้นเส้นใส่ลูกชิ้นปลานะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเก็บผลไม้ทำความสะอาดผลไม้กันเสร็จนะคะ ก็จะมี เป็นยำ วุ้นเส้นลูกชิ้นปลาเสิร์ฟนะคะนี่ค่ะ
พี่บี้หนูจะขอของฝากเข้าไปกัน
น่า น่าอร่อยมากนี่ค่ะ
เนาะ มันได้อยู่ในหม้อเลย
ก็ยำแบบ ยำแบบไม่เผ็ดมากนะคะ แล้วก็รสชาติประมาณปานกลางนะคะ
เอามาที่หม้ออยู่หม้อ
นี่ค่ะ
อืม
เป็นยำวุ้นเส้นก็ใส่ผักที่เราเก็บมานะคะ พวกใบขึ้นช่ายอะไรพวกนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบผักสลัด
เอาผักยังอีกบ่น่ะ เอาผักอะไรอีกไหม
ไม่
หมกไข่ปลาสูตรอีสานแท้ๆเลยนะคะ หอมมากค่ะ
ขอนแก่น
หอมมากค่ะ นี่ค่ะ
ผักจากสวนพี่ปอง
นานๆจะได้กินทีนะคะ ก็ประมาณ ปีสองปีครั้งหรือประมาณสามปีครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ
มันสิตัดต่อแบบไรเนาะบัดนี้กูเมา
นี่ค่ะ ก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ
ขาเบิ่ง
ก็จะมีอันนี้เป็นปลาที่ เอ่อ แฟนพี่เจ้าของบ้านแกไปไปตกปลานะคะ แล้วก็เขาก็จะเก็บเอาไว้ให้พวกเรา
เอามาก็ได้
ทานกันนะคะ เพราะว่าพ่อเอ่อแกแกไม่ได้ทานเองนะคะ
เดี๋ยวให้เราหนี้ซะก่อน
แกก็จะเก็บเอาไว้ให้พวกเรามาก็ทำเอามาทำแจกกันกินนะคะ นี่ค่ะข้าวเหนียวนะคะ นี่จะเป็นนึ่งข้าวเหนียวนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
แล้วทายนี้ทายนี้ คือมันจะรู้เลย เก็บ
เดี๋ยวว่างๆเราเข้าป่ากันนะคะ ไปติดตามดูวิธีเก็บแล้วก็
สัญญากับ เอฟซี
เอ่อไปดูป่าบลูเบอรี่กันนะคะ
หลัง
มือนั้นก็ไปคือบ่ถ่าย
ว่า มีเอ่อผลไม้ที่ว่าเขาเก็บกันยังไง
ความป้าไอ้ติ๊กมันกับมันไงเลย
เราจะได้เห็นวิธีเก็บของเขานะคะ ว่าก่อนที่เขาจะได้มา
ไอ้ติ๊กก็เป็น
ขายให้ลูกค้านะคะเขาไปเก็บยังไง
โอ้ยมีแห้งไปเก็บเลย
อืมนั่งให้หยังมันยังบอกมาขายให้
นะคะ ก็เดี๋ยวว่างๆเราเข้าไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ
เพิ่นก็รู้จักคนหลาย